ครูเขียว และท่านรองรวมถึงคณะอาวุโสนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการ กำลัง นำทีมคณะชุดรีไซเคิลน้อยของเราขึ้นสู่บนเวที น้องอันดา วันนี้มาในทีมหมอลำหนูอยู่วงอะไรคะ กำลังสมัครอยู่คุณครูยื่นใบสมัครค่ะประถมมัธยมศิลป์ค่ะ อันนี้ทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากกล่องกระดาษอามุนเดินมาข้างหน้าอามุนหนึ่งรอบให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ว้าวอะไรจะอลังการงานสร้างขนาดนี้คะซาร่า โอ้ดูความประณีตนะคะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ โอ้โหสวยงามนะคะเด็กๆว่าสวยไหมคะ สวยเก่งมากนะคะเอาคนต่อไปเลยค่ะคุณครูปิ๊ก
โอเคค่ะแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณ สุวรรณศรี ประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
โอเควันนี้มาในชุดอะไรลูก
นางฟ้า
นางฟ้าเซ็กซี่ มีความเร่าร้อนในตัวนะคะมีอัปลุกปลุกนิ่งนิ่งแถวนี้นะคะนี่ โอเคหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยลูก
โอ้ปีกสวยมากเล
โอเค ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กชายภูมิ
หนูมาจากชั้นไหนคะ
ป.2
วันนี้หนูมาในธีมชุดอะไรลูก
โอ้
อะไรนะ
สร้างไดแอน สร้างแอนบอก สร้างแอนมาเก่งแท้ โอ้ย สุดยอด อันดาเลิศกว่าหมู่
นาง
อีหล่าลูกนั่นนี่ดอกอันดา
ไหนโชว์คุณครูหน่อย
เก่งจังเลย
ให้ดูสิ อ่ะ แอคชั่น
เออ เจ้าฝนก็กะบ่คอย
เอาหมุนหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบ
โอ้ย เฮ็ดกลางๆ จังสู่ลูกไปลูกมัน เป็นบ่ล่ะ บ่ดื้อปานใดเด้อบัดนี้ มันบ่ดื้อ
เก็บไว้ชู
มัน
เอา ขอมิวสิก ขอมิวสิก เอามิวสิกก่อน
เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อน เดี๋ยวเขา เดี๋ยว AI เริ่มเรือน AI เริ่มเรือน
การวิทยาลัยครับ ป.1 ครับ วันนี้มาในชุดเอเลี่ยน
วันนี้มาในชุดเอเลี่ยนนะคะ โอเค เดี๋ยวให้เอเลี่ยนเราไปพักก่อนนะคะ
ตอนที่แล้วนี่
เดี๋ยวแถวที่สองขยับขึ้นมาค่ะ ขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นมา
ไม่ได้เอากระดาษ
ตืดตืด กดรหัสก่อนนะซาร่า อ๋อ มีหมวกถอดได้ด้วย สุดยอดมากเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าชุดอะไรคะ โรบอท AI ซาร่า ทดสอบระบบ robot ทดสอบระบบ robot
เออ พะจือ พะจือ เออ พะจือ พะจือ เออ พะจือ พะจือ เออ พะจือ บาร์โค้ดจริงไม่ได้หรือเปล่า มีสะดุดตรงนี้นะคะ อ๋อ ตรงนี้ สงสัยเจียกินปลาล่องกล่องมาสั่นมาตายหม่องนี้พอดีเลย ถูกปลาล่องกล่อง เป็น robot นะคะ robot ต้อง robot เต้นยังไง robot เต้นยังไง เต้นได้ไหม เดี๋ยวให้ robot ลงไป
ให้ robot
เดินแบบ robot เดินแบบ robot
robot เดิน เดินยังไงนะ พิสูจน์ตัวตนสิ robot เดินยังไงนะ อ่ะ ไป robot ลงไปพักเลยค่ะ
ตกซะล่ะ
บันไดเด้อลูก บันไดเด้อ อันนี้คืออะไรคะ โอ้ my god
เดี๋ยวเราต้องสืบสอบหา ความจริงก่อน
มันมาไดโนเสาร์คู่เข้ามาชาละวัน
นักเรียนว่าตัวอะไรเอ่ ย จระเข้ จระเข้มาหนึ่งอีปอมกามาหนึ่ง อะไรอีกอะไรอีก
ขี้เกียจค่ะขี้เกียจ
ไดโนเสาร์ เดี๋ยวต้องเฉลยคำตอบ
เดี๋ยวหมดเวลาก่อนดิ กี่โมงแล้วตอนนี้ ไม่ได้เข้าฐานเลย
พี่กรพัฒน์จันทงสมิหะวันนี้เรามาในทีมอะไรลูก
ไปซื้อยืมชุดที่ไร่ได้มา
ไดโนเสาร์นะคะคุณพูดชื่อไม่ถูกนะคะเขาคือไดโนเสาร์นะคะคุณต้องเข้าใจใหม่นะคะ
ไปเอาอันยืมชุดที่ไร่ได้มา อันผู้ได้เกษียณน่ะ
ไดโนเสาร์ กินพืชหรือกินเนื้อ
หมออันอนามัยเก่าผู้ละ
กินพืชนะคะ
เข้าไหมเสียง บ่ได้
ไหนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ต้องทำอะไรได้บ้างวันนี้
เขาอยู่ครับเขาอยู่ว่าเป็นหยังหรอกทายเด่นๆนี่ซื่อ
ทำอะไรได้บ้างคะอ้าปากได้ไหม
ไม่เอาจริงสมบัติ
มันก็ทายลงเด่นๆนี่ล่ะ
ไหนทำยังไงเนี่ย โอ้
เอาไดโนเสาร์ได้นี่
ฟาดหางได้ไหมฟาด
ฟาดหางได้ไหมฟาดหางได้ไหมโชว์แบบ
บ่แม่นจระเข้
ไดโนเสาร์
โอ๊ะ
ไดโนเสาร์เห็นไหมหาง
ฟาดก็ฟาดที่ซ่าล่ะพอดี
หันก้นไปทางเวที ฟาดหางให้ดูเลยค่ะ1 2 3
โอ้ แสดงว่าหางของจริงนะคะไม่หลุดเลยนะคะหางของจริงว้าว สุดยอดมากเลยนะคะอันนี้ทำชุดจากทำจากอะไรคะ กล่องกระดาษกล่องนมกล่องมะม่ากล่อง กระดาษสีเขียวแดงๆอัน
น้ำปลาเหรอคะน้ำปลา
ปลามี่ โอปลา
อ๋อ
น้ำปลา โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชุดต่อไปเลยนะคะคุณครู
ชื่ออะไรคะ
ไดโนเสาร์ลงบันไดจังได๋เห็นเอ้า
การที่มาวันนี้มาในชุดธีมอะไรลูก รวมดอกไม้
ฉะนั้นคุณจงมั่นใจในยูเรียของเรานะคะ อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย ออโต้นะคะมาจากชั้นประถม อ๋อวันนี้เรามียูเรียคู่นะคะยูเรียคู่เนาะชุดนี้ทำนานไหมคะ ไม่นานนะคะของดีนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะ วันนี้เชื่อมั่นในยูเรียของเราได้ทั้งใหญ่อวบนะคะให้ผลผลิตที่ดีนะคะโอเคเดี๋ยวลงไปพักข้างล่างก่อนไปยืนกับเพื่อนนะคะ
โอเคชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงจิรพร
ชั้นไหนคะม.1 วันนี้มาในธีมชุดอะไรลูก ผีเสื้อแห่งดอกไม้ทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากกระสอบอย่างเดียวเลยเหรอลูก
เฮ็ดงานของ
กระสอบจากกระดาษเหลือใช้ไหมคะ อ่ะเดินมาข้างหน้าเอาหมุนตัวให้ท่านผู้ชมของเราดูหน่อยค่ะท่านกรรมการนะคะ
เฮ็ดงานดิ
เฮ็ดเองวะเนี่ย
ดูด้วยนะคะว่า ชุดของเราวันนี้สวยกันทุกชุดเลยตัดสินยากมากนะคะกรรมการลำบากใจ
สวยมากค่ะ
โมงแล้วเด้นี่
ที่สุดเลยนะคะสวยมากเลยจากซาร่า
เขาถาม
ขอตอบคนนี้เลยได้ไหมคะชื่ออะไรคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ชื่อนางสาวพรสวรรค์แพงโกค่ะ อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาในธีมชุด Jellyfish of the Night ค่ะ
ชุดหยังก่อ
อันนี้สวยสดใสสมวัยนะคะเข้ากับบุคลิกของวัยรุ่นอาชีพด้านหน้านะคะ
ชุดหยังก่ออันท่อน ชุดที่หยังก่อ
เอาหมุนตัวหนึ่งรอบสวยไหมคะ
มันคือจังหวะไหน
สวยชุดทำมาจากอะไรคะเนี่ยลูก
ชุดหยังก่อ
ค่ะชุดทำมาจากพลาสติกค่ะ
เอาคือบ่ได้เฮ็ดน้ำมันบ่
แล้วก็ม้วนเหลือใช้แล้วก็แผ่นซีดีค่ะ
เฮ็ดผู้เดียวบ่
อันนี้มุ้งเอามาจากที่บ้านนอนตื่นเมื่อเช้าก็เลยตัดมาซาร่าส่วนอันนี้ขวดน้ำโอ้ create มากเลยนะคะมีเพชรมูลค่า100 ล้านเหมือนกันนะซาร่าเยี่ยมไปเลยสวยมากเลยค่ะ
Yes ขวดน้ำน่าจะเกิดจากการทำปฏิ
ปฏิกิริยา
กิริยา โอเคเนาะสุดยอดมากมากเลยอ่ะไปพักก่อน
ชุดไทยมันหยังของเจ้าบ้าน
อ่ะสุดท้าย อ่ะ แนะนำตัวหน่อยครับ
นี่ยาอีสานคือบ่ลง
มาจาก ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้มาในชุดอะไรครับ
แต่ว่ามันสวยเด้ ยินบ่โอ
อะไรนะคะ
มันสวยเด้
นักบินอวกาศ
มันบ่ อีอันนี้มัน
โอ้โหแต่ว่านักบินอวกาศของเรายังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยเนาะเรายังไม่รู้เลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันเย็นซ่า
โอ้โห นักบินอวกาศของเราเป็นยังไงซาร่า
โอ้โหอยากย้ายดาวเลยค่ะอยากย้ายดาว
เอา ดาวด้วยดีกว่า
โอ้โหกลับด้วยกลับดาวโอ้ยนึกว่าจะได้ย้ายดาวมาอยู่ที่
ด้วย
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ดาวโลกแล้วนะคะ
คนรอนั่น
อ่ะชุดทำจากอะไรบ้างครับ จาก พลาสติกแล้วก็มีอะไรอีก โอเคไหนหมุนตัวโชว์หน่อยนักอวกาศของเรานะคะโอ้โห
โอ้ยรอขนาดเลยว่ะ
แสดงว่ารอคนจุดไฟอยู่นะคะรอคนจุดไฟไฟยังไม่ติดนะคะ โอเคเนาะ
โอเคเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ชุดรีไซเคิลของเราสวยไหมคะ อะไรนะคะ
ได้บ่มาบอกมันจะบอก
ไม่ได้ยินเลย
อีนี่มัน
ถ้าสวยขอเสียงปรบมือ
นางร้ายว่าไงลูกนางร้ายว่าไงสู้เขาสู้เขา
ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ?
ເຕັ້ນໄດ້ເນາະ ມັນກໍບໍ່ຕາຍແລ້ວ
ຄາແຕ່ປີກແລ້ວ.
เอวเริ่มมาแล้ว โอ้โห ชุดไม่เป็นอุปสรรคกับเอวของเราแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงวอร์มอยู่นะคะ วอร์มร่างกายอยู่
อย่าไปหาเต้น เต้นไม่เก่ง
ตอนนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ วอร์มร่างกาย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว นางฟ้าเราเริ่มมาแล้ว ยูเลีย ยูเลีย สู้เขา ยูเลีย เข้า อย่าเสียสูตรไม่เข้า ยูเลีย สู้ๆ ลูก ให้เพลงเดียวนะ เพลงเดียว เดี๋ยวกรรมการจะกำลังตรวจสอบดูอยู่ ไป
ปีนี้พัฒนาขึ้นหลาย
โอ้โห ท่าเป๊ะมากเลย เป็นท่าที่ไม่ได้นัดหมาย แต่เต้นได้เหมือนกันมากเลยนะคะ สุดยอดเลย โอ้ พี่ๆ ด้านหลังเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว สู้ๆ ไป ชก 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 เออ ทำดีมาก
อ่ะโอเคซาร่าเราก็เป็นรอบสุดท้ายนะคะเป็นรอบตัดสินคะแนนนะคะ
ช่วงนี้กรรมการกำลังดูอยู่นะคะว่า
และท่านรองผู้ อาวุโส ท่านรองผู้อำนวยการ กำลัง นำทีมคณะชุดรีไซเคิลน้อยของเราขึ้นสู่บนเวที น้องอันดา วันนี้มาในทีมหมอลำหนูอยู่วงอะไรคะ กำลังสมัครอยู่คุณครูยื่นใบสมัครค่ะประถมมัธยมศิลป์ค่ะ อันนี้ทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากกล่องกระดาษอามุนเดินมาข้างหน้าอามุนหนึ่งรอบให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ว้าวอะไรจะอลังการงานสร้างขนาดนี้คะซาร่า โอ้ดูความปราณีตนะคะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ โอ้โหสวยงามนะคะเด็กๆว่าสวยไหมคะ สวยเก่งมากนะคะเอาคนต่อไปเลยค่ะคุณครูปิ๊ก
โอเคค่ะแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญญาสุวรรณศรี ประถมศึกษาปีที่ 3ค่ะ
โอเควันนี้มาในชุดอะไรลูก
นางฟ้าค่ะ
นางฟ้าเซ็กซี่ มีความเร่าร้อนในตัวนะคะมีอะปรุงปรุงนิ่งนิ่งแถวนี้นะคะนี่ โอเคหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยลูก
โอ้ปีกสวยมากเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เจ้าอันดา
เด็กชายพลโชคค่ะ หนูมาจากชั้นไหนคะ
เจ้าอันดา
วันนี้หนูมาในธีมชุดอะไรลูก
ฮะ โอ้
อะไรนะ
สร้างไดแอนสร้างแอนบอก สร้างแอนมาเก่งเถอะ โอ้ยสุดเจ้าอันดาเลือดกโม
นางฟ้าไหนโชว์คุณครูหน่อยอ่ะ action หนึ่งท่าให้ดูสิอ่ะ
อีถ่ายรูปน้ำยี่ดอกอันดา เก่งคักเลย
action
ปวดซับฝนกะกะบ่คอย
เอาหมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งร้
โอ ยเฮ็ดคักๆต้องสู่ลูกไผลูกมัน
อบ ว้า
เอ็นดูสุดๆ
ว